สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโจอี้ครับ
ผมเปรี้ยวครับ
วันนี้เราจะออกไปพบลูกค้ามุ่งหวังแล้วก็ออกไปเยี่ยมลูกค้าเก่าหลังส่งมอบ
ใช่ ถูกต้องครับ
วันนี้ที่ไหนครับพี่เปียว
วันนี้เราไปบ้านหมู่บ้านบ้านสามหนอง ตำบลบัวตูมอำเภอโซ่พิสัย
อยู่
นู่นแหละสุดเขตใน บึงกาฬเราเนี่ยต่อกับ
เป็นลูกค้า
ต่อไร่
ที่ออกรถไปแล้ว
ใช่ครับเป็นลูกค้าที่ออกรถไปแล้วพ่อเกษมของเราเนี่ยเองครับ
แล้วก็อีกเคสหนึ่งอยู่ที่อำเภอปากคาดนะครับผม
ใช่ครับ
ลูกค้าให้เราไปดู
ใช่ครับ
รถเทิร์นให้ประเมินราคาให้
ใช่ครับให้เราประเมิน
วันนี้ก็ออกไป หาลูกค้าถึงที่บ้านประเมินให้ถึงที่บ้านเลยนะครับลูกค้า
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องเสียตังค์เสียเวลาเข้ามาเดี๋ยวพวกเราสองคนจะไปถึงที่บ้านเลย
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับผมไปกันเลย
โอ้
ครับผมเสร็จแล้วนะครับจากการลงไปให้คำแนะนำลูกค้าออกเยี่ยมลูกค้าถึงที่บ้าน แนะนำอะไรบ้างครับพี่เปียว
แนะนำเอกสารก็ต่อประกันด้วยแล้วก็ แนะนำข้อความ SMS
ครับอธิบายนะครับผมหลังส่งมอบเรื่องของการรับประกันแล้วก็จะมีข้อความ
ครับ
SMS เข้ามาหาลูกค้า
ถูกต้องครับ
เรื่องของการทำประเมิน SSI นะครับ วันนี้ต่อไปเราจะไปที่ไหนครับ
ไปดูรถเทิร์นลูกค้าบ้านสมสนุก
โอเคครับ ไปนานเลยครับ จบไปแล้วนะครับเคสรถเทิร์น บอกได้เลยว่าแผลนี้ก็หนักเหมือนกัน
หนักมาก
ก็น่าจะจบยากแต่ว่าให้ลูกค้าไปลองคุยกันดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแนะนำลูกค้าไปแล้วครับว่าต้องทำยังไงยังไง เราก็ได้แค่แนะนำเลย
ตอนนี้ก็บ่ายโมงละ
ใช่ไปหาอะไรกินกันดีกว่าเรา
โอเคตอนนี้รู้สึกว่าหิวแล้วครับท้องครับต้องเดินด้วยท้อง
อืม
โอเค
ถูกต้อง
งั้นไปหาอะไรกินกันเลย ครับสำหรับภารกิจวันนี้ของเราก็หมดลงแล้วนะครับผม ก็ ครึ่งวัน
ครึ่งวันไม่ใช่ครึ่งวันเลยทั้งวัน
น่าจะทั้งวันแล้วล่ะเหนื่อยครับแต่ก็ สู้
สู้ๆกันครับ
ครับผมไว้เจอกันใหม่EP หน้าครับผมบ๊ายบาย
อยากยืนขึ้นสองยามโอ้หน่อยๆกับพวกเรา
มีหน้าที่ขับและแดกไป นอนครับ